ไอ้วุ้นเส้น มันบอกว่าหลังจากนี้ก็จะต้องเจรจากับประเทศไทย แล้วก็ จะต้องคุยกันเรื่องปักปันเขตแดน คุยกับผิว ถ้ามึงจะคุยกันมึงถ้ามึงไม่คุยกับกูตั้งแต่ต้น มามึงยิงใส่หัวกระบาลประชาชนกูทำหาพ่อมึงเหรอ แค่นั้นแหละ เออ ไอ้เรื่องคุยมันก็คุยไป ไอ้เรื่องป้องกันเราก็ต้องป้องกันไป ไอ้เรื่องมึงลุกมากูก็ตะลึงบึ้งมึงลงเขาไป คือมันก็ประมาณนี้ ไอ้เรื่องเจก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศ ไอ้เรื่องปกป้องดินแดนก็เป็นเรื่องของกองทัพ อีวุ้นเส้นตอนนี้เหลือมันหน้ามันเหลือ2 นิ้ว ส่วนอีฮุนมาเน็ตเนี่ย หน้ามันเหลือแค่นิ้วครึ่ง ส่วนไอ้ฮุนมานีตัววางแผนเนี่ย หน้ามันเหลือเท่าจิ๋มมด ตอนนี้เนี่ยหัวหดอยู่ในคฤหาสน์โผล่ไปพบประชาชนไม่ได้เลย มันก็เลยโพสต์แต่โซเชียลมีเดียโพสต์ไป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 โพสต์ให้คนไทยเจ็บใจเล่น แต่ขแมร์ทั้งประเทศมันรู้หมดแล้วว่า ประเทศมันแพ้สยาม แพ้สยาม